ขอแนะนำพนักงานคนใหม่ของบริษัท Ocean Real Estate นะคะ น้องภัทรดา นเรนทรโยธิน ที่จะมาทำหน้าที่เป็นเลขาของคุณไตรภพนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มีอะไรก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
โอ้ยบริษัทนี้นี่ใหญ่โตจังเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
บริษัทของเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะคะ เรารับสร้างทั้งบ้านที่พักอาศัยออฟฟิศคอนโด ตึกสูงรวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะถึงยังไงเนี่ยก็คงไม่สามารถเรียนรู้งานทั้งหมดได้ภายใน 2-3 สัปดาห์หรอกค่ะ
โอ้ยบริษัทใหญ่ขนาดนี้พัดว่า2 เดือนก็ยังไม่น่าจะไหวนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้พี่สุดใจจะพาน้องพัดเดินดูแผนกต่างๆคร่าวๆดูก่อนนะคะ ดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ
แล้วถ้าน้องพัดมีปัญหาอะไรถามพี่สุดใจได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยขอบคุณพี่สุดใจมากเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวเราเดินด้านนี้กันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เฮ้ย ใครวะ น่ารักชิบเป่งเลยว่ะ
เออว่ะ แต่นี่คุณสุดใจลงมาสอนงานเองเลยนะเว้ย ท่าทางไม่ธรรมดาว่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
ยายพิมพ์ ยายพิมพ์ ไหนเธอบอกให้ฉันคอยจับตาดูคุณไตรภพ แล้วทำไมถึงให้ยายพัดมาเป็นเลขาเขาซะงั้นล่ะ
ก็แค่มีไอ้พัดเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งคอยเป็นหูเป็นตาให้ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
แต่เธอก็ให้ยายพัดเป็นตำแหน่งอื่นสิ ไม่เห็นจำเป็นต้องให้เป็นเลขาเลย
เป็นเลขาแล้วไงจ๊ะ เธออย่าบอกนะว่าเธออยากทำหน้าที่นั้นแทน
คือฉันก็แค่เป็นห่วงยายพัดอะเห็นว่ายายพัดเป็นคนซื่อๆ กลัวจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคุณไตรภพก็เท่านั้นเอง
พัดอาจจะดูซื่อแต่ไม่ได้โง่นะ และที่สำคัญ พัดเอาไว้ใจได้ ไม่มีทางหลงเสน่ห์ผู้ชายคนไหนแล้วก็ทรยศหักหลังฉัน
นี่เธอหาว่าฉันจะทรยศเธอเหรอยายพิมพ์
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย เธอคิดมากไปหรือเปล่า เราเป็นเพื่อนกันนะมาลาตี ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นคนยังไง แล้วเธอก็รู้นี่ ว่าฉันเป็นคนยังไง แล้วเธอก็รู้ใช่ไหม ว่าคนที่ทรยศฉันน่ะ จะมีจุดจบแบบไหน
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ยังว่างอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกเหรอครับ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ค่ะ
ผมชื่อทีนะครับ ส่วนนี่ต้อม
สวัสดีครับ
พัดค่ะ
น้องพัดทำงานที่แผนกไหนนะครับเผื่อว่างๆพี่ได้ไปชวนคุย
ก็เป็นเลขาของผมเอง มาสิ ผมจะได้ทำความรู้จักพวกคุณไปพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
มาทำไม
บอส สอนไม่รู้จักจำ
นี่มันนอกเวลางาน ฉันไม่เรียก
ผมมากินข้าว ซีโอไม่กินข้าว ไม่กินอยู่ได้อะ
แล้วทำไมต้องมากินที่นี่ด้วย
แล้วทำไมถึงกินที่นี่ไม่ได้ อีกอย่าง ผมก็ไม่ใช่คนถือเนื้อถือตัวที่กินข้าวร่วมกับพนักงานไม่ได้เนี่ย
แต่ฉันกินข้าวไม่ลง คุณไตรภพเป็นของฉัน
แล้วมาบอกกับพัดทำไมล่ะคะ?